สำหรับเคสนี้ค่ะ เสริมหน้าอกแพนเตอร์ผิวทราย 375 cc ทรงพุ่งเลยค่ะ ก่อนทำนะคะ เป็นคนที่มีเนื้อหนังบาง เนื้อน้อยนะคะ หน้าอกยังแบนเรียบอยู่ หลังทำทันทีค่ะ เนินหน้าอกกลับมาอวบอิ่มอีกครั้ง เต้านมดูกลมสวยเป็นธรรมชาติ ไม่เป็นบล็อกนะคะ fix ราวนมกับตำแหน่งแผลให้เป็นตำแหน่งเดียวกันไม่ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง พร้อมกับเทคนิคพิเศษใช้เป็นเทคนิคกรวยนมใส่ซิลิโคนเข้าไปทำให้บริเวณบาดแผลของเราเล็กได้มากขึ้น เปิดแผลด้วยตัวเลเซอร์ เปิดปากแผลบริเวณราวนม แผลเล็กเย็บซ่อนไหม เลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดน ไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือน10ล้อทับแน่นอน ผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส ผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่ปลอดเชื้อที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเลือกที่จะสวยเลือกที่จะมั่นใจ แนะนำไอดอลลี่คลินิกสุราษฎร์ธานีนะคะ